มาแล้วค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีลูกค้า เอฟ ซี ของเราทุกทุกท่านค่ะ วันนี้เซลเอ็มพาชมนี่เลย MU-X ค่ะ ตอนนี้จอดกันครบแล้วนะคะ รถจอดอยู่ที่โกดังรถดีเด็ดออโต้สาขาบางนาค่ะ ตอนนี้ปรับราคาให้เดือนนี้นะคะ เดือนมีนาคมตอนนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ ราคานะคะกับ ISUZU MU-X ค่ะ สีบรอนซ์แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ขับ สี่ รถยนต์ปี สองพันยี่สิบ วันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เลยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง และเซลเอ็มพามาชมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ ภายในรุ่นนี้ที่เซลเอ็มลงคลิปนะคะ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันเลยค่ะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ แอร์แบบอัตโนมัติ เกียร์แบบขั้นบันไดและมีโหมดนี้นะคะ ขับสองขับสี่ เราเลือกโหมดได้ตามใจชอบเลยค่ะ หากขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ใช้โหมดตัวนี้ปลอดภัยค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างให้ เอฟ ซี เราดูนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร ทุกคันเป็นแบบเดียวกันเลย มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าที่โกดังรถดีเด็ดออโต้สาขาบางนาจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าคันค่ะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ค่ะ ทุกคันเลยนะคะ รถทุกคันยังไม่ได้ล้างเก็บงานทำความสะอาดนะคะ ที่ดูแล้วเบื้องต้นหลายๆคันก็จะมีเล็กๆน้อยๆค่ะ กันชนหน้ากันชนหลังค่ะ ลูกค้าสะดวกที่โกดังรถดีเด็ดออโต้สาขาที่นี่ได้นะคะ ติดกับไบเทคบางนา หรือว่าที่โกดังรถดีเด็ดออโต้สาขาเทพารักษ์บางพลีสมุทรปราการค่ะ สวยๆ มีหลายคันเลยค่ะ ชอบทะเบียนไหนเลขคันไหนเรียนเชิญนะคะ มาก่อนเป็นเจ้าของก่อนค่ะ เยอะแยะเลยนะคะนี่ มาลองมาชมก่อนได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ วันนี้เซลเอ็มพาดูอยู่ที่ ติดกับไบเทคบางนาค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ รถทุกคันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สี่ ปีค่ะ มีเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีกันไปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าซื้อสดไม่มีบวกแวตแล้วค่ะ ราคานี้เลยนะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซื้อสดเราไม่บวกแวตค่ะ เรียนเชิญลูกค้านะคะ มาชมกันก่อนได้ค่ะ รถเกรด A ทุกคันเลยค่ะ อยากดูรูปรถคันไหนแจ้งเซลเอ็มได้นะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้ก่อนค่ะ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ด้านล่างเป็นรูปโปรไฟล์เซลเอ็มนะคะ หรือว่าโทรหาเซลเอ็มได้นะคะ ไม่สะดวกแอดไลน์ก็โทรหากริ้งกลางกันได้เลยค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อย่างคันนี้อ่ะเลขไมล์ แปดหมื่น เก้าหมื่น มีนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ รอบนี้เกรด A ทุกคันเลยค่ะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดมากๆเลยค่ะ ชอบคันไหน แคปหน้าจอได้นะคะ ให้เซลเอ็มส่งรูปให้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะ ก็ได้ดูกันสีสดๆเลย เที่ยงวันจันทร์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยว เซมก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเซมจะไปถ่ายตัวรถตู้ให้ได้ชมกันวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ